ร้านลาบที่เราสามพี่น้องสร้างด้วยกัน วันนี้ถูกพี่สาวคนโตยึดไว้เพียงคนเดียว มะลิคือน้องสาวคนเล็กที่ทำงานโรงงานมาตลอด ห้า ปี เธอตัดสินใจลาออกเมื่อพี่สาวทั้งสองคน ชวนมาเปิดร้านอาหารอีสานเล็กๆ ริมตลาดนัด สามพี่น้องตั้งใจจะสร้างธุรกิจครอบครัวด้วยกัน พี่นิด พี่สาวคนโต เป็นคนดูแลการเงิน พี่หนึ่ง พี่สาวคนกลาง รับผิดชอบซื้อวัตถุดิบ ส่วนมะลิ เธอมีพรสวรรค์ในการปรุงอาหารที่ไม่มีใครเทียบได้ วันแรกที่เปิดร้านมีแค่โต๊ะไม้เก่าสี่ตัวกับเตาถ่านเล็กๆ แต่สามพี่น้องช่วยกันทำทุกอย่าง ตั้งแต่ล้างจานจนถึงเสิร์ฟลูกค้า ฝนตกก็ช่วยกันยกเตา แดดออกก็ช่วยกันกางร่ม มะลิใช้เวลาทั้งคืนคิดค้นสูตรพิเศษ น้ำปลาร้าคั่วพริกหอม ที่ทำให้ลาบของร้านแตกต่าง เธอผสมสูตรดั้งเดิมของยายกับเทคนิคที่เรียนรู้มาจากการทำงาน ภายใน สาม เดือน ร้านเล็กๆ กลายเป็นที่ที่คนต่อคิวตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงเช้า ลูกค้าขับรถมาจากอีกฝั่งของเมือง มาต่อคิวลิ้มรสลาบสูตรพิเศษ รายได้เพิ่มขึ้นจากวันละพันบาทเป็นวันละหมื่นบาท แต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง พี่นิดเริ่มคุยกับเพื่อนเก่าที่ทำธุรกิจ เพื่อนบอกว่าจะทำให้ร้านใหญ่ขึ้น ต้องมีแบรนด์ที่ชัด ต้องมีเจ้าของที่เป็นหน้าเป็นตา ความจริงแล้วพี่นิดมีหนี้จากการลงทุนผิดพลาดเมื่อ สาม ปีก่อน เธอกลัวว่าถ้าร้านไม่โตเร็วพอจะไม่มีเงินใช้หนี้ทัน ความกลัวนี้ทำให้เธอเริ่มมองน้องๆเป็นอุปสรรค ไม่ใช่พันธมิตร พี่นิดเริ่มเชื่อว่าความสำเร็จของร้านมาจากการบริหารของเธอ ไม่ใช่จากสูตรอาหารของมะลิ ใครๆก็ทำอาหารได้ แต่การทำให้ร้านอยู่รอดต้องใช้สมอง พี่นิดพูดเสียงดัง พี่หนึ่งเงยหน้าขึ้นจากการหั่นผัก มองพี่นิดด้วยแววตาไม่เห็นด้วย แต่เลือกเงียบ เราสามคนก็ช่วยกันมาตลอดนะพี่ อย่าลืมสิ พี่หนึ่งพูดเบาๆ วันหนึ่งมะลิเห็นเอกสารแปลกๆบนโต๊ะพี่นิด มันคือใบจดทะเบียนร้านใหม่ในชื่อ ลาบพี่นิด สูตรต้นตำรับ โดยมีแค่ชื่อพี่นิดเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว พี่นิดทำทุกอย่างลับหลัง เธอเช่าที่ใหม่ฝั่งตรงข้ามตลาด ตกแต่งหรูหราติดแอร์ มีพนักงานใหม่ และที่สำคัญ เธอพยายามขโมยสูตรลับของมะลิไปใช้ วันเปิดร้านสาขาใหม่ พี่นิดจัดงานหรูเชิญแต่คนมีหน้ามีตา มะลิกับพี่หนึ่งเดินมาถึงพร้อมกัน แต่สิ่งที่เห็นทำให้ทั้งคู่ตะลึง ป้ายร้านใหม่เขียนว่า ลาบพี่นิด สูตรต้นตำรับ โต๊ะไม้เก่าที่เคยใช้ด้วยกันถูกทิ้งไว้หลังร้าน เตาถ่านที่เคยช่วยกันยกถูกเปลี่ยนเป็นเตาแก๊ส และที่เจ็บที่สุด พี่นิดยืนต้อนรับลูกค้า ราวกับว่าถือสร้างทุกอย่างมาคนเดียว พี่นิด นี่มันร้านของเราสามคนไม่ใช่เหรอ มะลิถามเสียงสั่น พี่นิดเม้มปากแน่น มองมะลิด้วยแววตาที่กำลังต่อสู้กับตัวเอง เธอลดสายตาลงเล็กน้อยก่อนเงยหน้ากลับมาอย่างแข็งกร้าว พี่ไม่ได้เปลี่ยนร้าน แต่พี่เปลี่ยนใจไปตั้งแต่วันที่ร้านเริ่มดัง พี่หนึ่งยืนน้ำตาไหล เธอมองพี่นิดสลับกับมะลิ ฉันไม่อยากเลือกข้าง แต่เจ็บที่เห็นครอบครัวแตกแบบนี้ พี่หนึ่งพูดเสียงสั่นมะลิไม่พูดอะไรอีก เธอเดินออกจากร้านเงียบๆ พี่หนึ่งมองพี่นิดครั้งสุดท้ายด้วยความผิดหวังแล้วตามมะลิไป ทิ้งให้พี่นิดยืนอยู่กับร้านใหม่ที่หรูหราแต่ไร้หัวใจ สองสัปดาห์ต่อมามะลิกับพี่หนึ่งเปิดร้านเล็กๆ ฝั่งตรงข้าม ใช้ชื่อว่าลาบน้องมะลิ ไม่มีป้ายใหญ่ ไม่มีแอร์ มีแค่โต๊ะไม้สี่ตัว เตาถ่านเล็กๆ เหมือนวันแรก ลูกค้าเก่าเริ่มกลับมาทีละคน พวกเขาบอกว่ารสชาติแบบนี้แหละที่คิดถึงมะลิยิ้มขณะตำส้มตำ เธอใส่ใจทุกรายละเอียดเหมือนเคย ในขณะเดียวกัน ร้านพี่นิดเริ่มมีปัญหา พนักงานใหม่ทำอาหารไม่ได้รสชาติเหมือนเดิม พี่นิดพยายามลอกสูตรของมะลิแต่ขาดสิ่งสำคัญที่สุด คือหัวใจที่รักในการทำอาหาร ลูกค้าทยอยหายไปทีละคน จากวันละหมื่นเป็นวันละพัน จากวันละพันเหลือแค่ร้อย ค่าเช่าที่แพง พนักงานที่เยอะทำให้ร้านขาดทุนหนัก หก เดือนผ่านไป ร้านพี่นิดต้องปิดตัว ป้ายร้านที่เคยสดใสกลายเป็นป้ายซีดจาง โต๊ะเก้าอี้หรูหราถูกขายทอดตลาด แต่สิ่งที่น่าเศร้าที่สุด คือพี่นิดสูญเสียน้องสาวสองคนที่เคยรักเธอมากที่สุดมะลิมองร้านที่ปิดตัวจากฝั่งตรงข้าม เธอไม่ได้ดีใจ กลับมีแต่ความเศร้าที่ครอบครัวต้องแตกแยกเพราะความโลภ วันนี้ร้านลาบน้องมะลิยังเปิดอยู่ ลูกค้ายังคงต่อคิวทุกวัน แต่มะลิไม่เคยลืมบทเรียนสำคัญ รสชาติที่แท้จริงของอาหารไม่ได้อยู่ที่สูตรลับหรือเทคนิคพิเศษ แต่อยู่ที่หัวใจที่ซื่อสัตย์และความรักที่มีต่อคนที่เรารับใช้ บางครั้งเธอมองไปที่รูปถ่ายเก่า รูปสามพี่น้อง ยืนยิ้มหน้าร้านเล็กๆ ในวันแรก วันที่ทุกคนมีแต่ความหวัง วันที่คำว่าเรายังมีความหมาย ความโลภทำลายได้ทั้งรสชาติอาหาร และครอบครัวที่เคยรักกัน ถ้าเรื่องนี้สอนอะไรก็คงเป็นว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากเงินหรือชื่อเสียง แต่วัดจากความสัมพันธ์ที่เรารักษาไว้ได้ แชร์เรื่องนี้ต่อเพื่อเตือนใจว่าอย่าให้ความโลภทำลายสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต